มันต่อไปอยู่แต่ต่ออยู่มันไกลไกลกว่านี้นะ
อ๋อสวัสดีครับ มาเบิ่งเพิ่น ปลูกหญ้า อยู่หลังบ้านบ้านนางมุดครับ นี่เพิ่นปลูกหญ้า ให้งัว โอ้ได้เข้าไปเบิ่งใกล้ เพิ่นมีสปริงเกอร์ใหญ่นำ หญ้าหญ้าหญ้าอะไรลุง
แทงกุลา
หญ้า
แพงกุลา
แพงกุลา
ครับ
สวยตัวเนาะย่า
โอ้เวลานี่ มันนี่ยาวขนาดนี้นะ
โอ้ยาว
ได้แต่หน้าฝนเลยต้องรดน้ำ
ยาวเป็นเม็ดนี่ครับ หญ้าแพงกุลา
ถ้า
เออ
ใส่ขี้งัวก็ดูแต่โดนฝนมาได้มันมาเองเลยเนี่ย
โอ้นี่ครับนี่ครับเจ้าของเจ้าของ หญ้าแก <laughs> เออ
โอ้จะลงเฟซเหรอ ยันถ่ายมาทางนี้เด้อ
นะครับ เออ อยู่หลังบ้านหลังบ้านทั้งหมดครับหลังบ้านทั้งหมด ถนนเส้นร่อง ขี่รถผ่านมากก็เลยเห็นพอดีเออ
นี่คือเธอสร้างกู้เจริญตันเลยนะ
นะครับนี่นี่
ไหน
ห้า ห้าหมื่นตัน
วัว
อืม
ไอ้จะเลี้ยงวัวโอ้ยตาเวทใส่โม
ได้เบิ่งใกล้ๆก็ได้หญ้า คือยังหญ้าเฮาธรรมดาครับ นี่ นี่เพิ่นสูบมาแต่สระพูนสระ อืมนั่นนี่ ลุงลุงซื้อหยังครับ ตาซื้ออะไร
ที่จะพลาย
ตะไคร้ครับตะไคร้ตะไคร้บ้านทั้งหมดเออปลูก
จะพรีพรี
ตะพี่ตะพี่
นี่เรียกกระจาย
ตะพี่ได้กระจายครับโอ้ ครับครับ ยายก่อน <laughs> หญ้าหญ้าแพงกุล่า
แพงกุลา
อ๋อนี่ครับ
โอ้นี่แค่นี้นะเวลามันนี่ตัดนิดเดียว
อืม
ผมซื้อเขา นิด